ไม่ต้องห่วงครับคุณแม่ ผมจะไม่ยอมให้ยายออม เข้ามาในบริษัทได้แม้แต่ก้าวเดียว
ดี แต่หนูอย่าประมาทมันเด็ดขาดนะเพราะยายออมมันไม่ธรรมดา
ครับคุณแม่
รอให้แม่แก้เอกสารและโอนทรัพย์สินมาเป็นของเราก่อน เมื่อนั้นเราค่อยวางใจ
ครับ
แค่นี้นะลูก
ครับคุณแม่
คุณแม่คะ เอกสารพร้อมแล้วค่ะ
ดีลูก
ตกใจกลัวอะไรคุณมะเดี่ยว
ใครตกใจ ใครไปกลัวคุณ
คุณพ่ออยู่นี่ใช่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่ได้ยังไง คุณหมอบอกว่า พวกคุณเอาคุณพ่อออกมาจากโรงพยาบาล
เข้าไม่ได้
ทำไมจะเข้าไม่ได้ คุณเป็นแค่ผู้จัดการ ฉันเป็นถึงรองประธานบริษัท มีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน
นี่คุณออมสำคัญสถานะตัวเองผิดไปแล้วมั้ง ตอนนี้คุณกำลังตกเป็นผู้ต้องหา ยักยอกทรัพย์ของท่านประธาน ยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอ ฮะ บอกว่าเข้าไม่ได้ไง มานี่
จะพาฉันไปไหน
ถ้าพูดดีๆแล้วไม่ฟังนะเจ็บตัวแน่
ฉันรู้ว่าพวกคุณวางแผนจะทำร้ายคุณพ่อ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
มาสิ มา
คุณช่วยด้วย ช่วยแจ้งตำรวจให้ที เขามีอาวุธ คุณจัดการให้หน่อย จัดการเลย
ออม เธอคุยกับใครอ่ะ
ก็ผู้ชายที่อยู่กับฉันนี่ไง คุณไม่ต้องมาสนใจ จัดการมาเลย
สงสัยมันบ้าไปแล้วเฮ้ย
เขาเป็นแหล่งของเขานะ
เขาไม่เห็นผมหรอกครับ
คุณเนี่ยนะ เป็นเทวดา
ใช่ ผมรับรู้ถึงความเสียสละในตัวคุณ ผมเลยลงมาช่วย ที่คุณโอนทรัพย์สินทั้งหมดมาเป็นชื่อคุณ เพราะคุณอยากช่วยพ่อบุญธรรมของคุณ
คุณเป็นเทวดาจริง ๆ หรือเปล่าฉันไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่ๆ คุณเป็นคนที่เดาเรื่องเก่งมาก
แสดงว่าคุณไม่เชื่อว่าผมเป็นเทวดาจริงๆ
ไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่เทวดาไม่มีจริง โดยเฉพาะกำไลล่องหนของคุณเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ คุณ คุณ คุณ
มันเป็นบ้าไปแล้วครับคุณแม่ มันพูดคนเดียว ครับครับ ผมกำลังจะขึ้นไปครับ ครับ สวัสดีครับคุณแม่ เสียงอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ
ไม่เห็นเราเหรอเนี่ย
ใครวะ ไม่มีใคร ขอโทษครับขอโทษผมอั้นไม่อยู่จริงๆ
น้องเสิร์ชดูสิทรัพย์สินทุกอย่างของน้องมีแต่ชื่อลูกบุญธรรมตัวดีของน้อง อุตส่าห์รับเลี้ยงรักมันเหมือนลูกกลับมาเนรคุณน้องได้
และแบบนี้ผมจะทำยังไงดีครับพี่จุ๋ม
คุณอาคะ คุณอาต้องแต่งตั้งคุณแม่ให้เป็นผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีลูก นั่งก่อนสิเดียว
ครับ
คุณพ่อคะ
ออม
ออมเธอมาทำไม
ก็จะมาเปิดโปงความเลวของพวกคุณที่จะทำร้ายคุณพ่อน่ะสิ
อะไรนะฉันน่ะเหรอ ฉันเป็นพี่น้องคานตามกันมา เธอต่างหากล่ะที่เป็นคนนอกคิดจะฮุบสมบัติน้องชายฉัน
คุณพ่อคะ
ออม พ่อไม่เชื่อหรอกนะ ว่าพี่สาวแท้ๆของพ่อจะทำร้ายพ่อได้ลงคอ
คุณพ่อ คุณเอากำไรของคุณคืนไปเถอะ ฉันคงไม่ต้องใช้มันแล้วแหละ
อะไรกัน แค่นี้ก็ท้อแล้วเหรอ
คุณเทวดา คุณไม่มาเป็นฉัน คุณไม่รู้หรอก
คุณฟังผมนะ โลกนี้แบ่งมนุษย์เป็น3ประเภท 1. คนดี 2. คนเลว 3. คนดีที่ยอมแพ้ให้กับคนเลว คุณเลือกเอานะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน
คุณพ่อคะ
ออมเหรอลูก
คุณพ่อไม่เห็นหนูหรอกค่ะ แต่คุณพ่ออยากรู้ไหมคะ ว่าพี่สาวของคุณพ่อ ร้ายขนาดไหน
มามาลูกมา อ้าว นี่เสิร์ชมันไม่อยู่เหรอเนี่ย <laughs> บีมเอาวางก่อนลูก
ทำไมล่ะคะคุณแม่ หนูใส่ยามาหมดซองแล้วนะคะ คราวนี้ไปไม่ถึงโรงพยาบาลแน่
ถ้าครั้งที่แล้วคุณแม่ใส่เยอะ คุณอาเขาก็ไม่รอดแล้วล่ะครับคุณแม่
ครั้งที่แล้วแม่คำนวณผิด มันถึงรอดมาได้ ไอ้เสิร์ชแกไม่น่าเกิดมาเป็นน้องชายฉันเลยฉันเกลียดแก แกมันเก่งทุกเรื่อง ฉันจะยึดสมบัติแกให้หมดไอ้เสิร์ช เอาบีมเอาไปให้มัน
ค่ะคุณแม่
คุณอา
น้องเสิร์ช มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผมเดินมาข้างหลังพี่จุ๋มเมื่อกี้เองครับ
มาจิบกาแฟกัน
ได้ครับ แต่ความสัมพันธ์ของพี่น้อง
จ้า อะไรอะ
มันเป็นแก้วที่คุณใส่ไว้เอง จำไม่ได้เหรอ
แบบนี้ก็แสดงว่า
คุณแม่
พาแม่เธอไปหาหมอเถอะ ถ้าเขายังมีกรรมดีอยู่ ก็อาจจะส่งผลให้เขารอด
ครับครับครับ ค่ะ ไปครับคุณแม่ ไปหาหมอกันคุณแม่
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
ปากอวบอิ่ม ฉ่ำมาก สวย
ใกล้เสร็จหรือยังหยก งานใกล้เริ่มแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ฉันตั้งใจแต่งหน้าให้เธอสุดฝีมือเลยนะ เธอจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดเลยลูกหมู
ขอบใจมากนะเพื่อน
จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฉันดูดีแล้วใช่ไหมหยก
ดูดีแล้ว มั่นใจหน่อย เฮ้ย ฉันละกังวลจริงๆ ว่าเธอจะไม่ให้งานโครงการคอนโดกับฉัน
ใจเย็นๆสิหยก ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลย ฉันต้องถามปีเตอร์เจ้าบ่าวฉันก่อนว่าจะเอายังไง
หรอ งั้นฉันว่าปีเตอร์คงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง เพราะเราสามคนสนิทกันนี่
สี่คน พวกเราสนิทกันสี่คน รวมวาด้วย
ฮะ ฉันไม่นับมันเป็นเพื่อนหรอก เยวามันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจของฉัน เพราะแบบนี้ไง ฉันเลยระแวง กลัวว่าเธอจะให้งานเยวาแทนที่จะให้ฉัน
อ้าว หยก ใจเย็นๆก่อน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันยังไม่ตัดสินใจ
ลูกหมู พร้อมแต่งงานหรือยังจ๊ะ
พร้อมสิ
เป็นยังไงบ้างครับคุณเจ้าสาว ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ ต้องขอบคุณหยกที่มาเป็นธุระแต่งหน้าให้ ขอบคุณนะหยก
ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจ ฉันอยากเห็นเพื่อนฉันสวยที่สุดอยู่แล้ว
งั้นเราลงไปข้างล่างกันเถอะลูกหมู แขกน่าจะมากันเยอะแล้ว
เออหยก ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธออยู่พอดีเลย วาฉันฝากลูกหมูหน่อยนะ ลูกหมู เดี๋ยวคุณไปกับวาก่อน เดี๋ยวผมตามลงไปนะครับ
ค่ะ รีบตามมานะคะ
ไปลูกหมู มาทางนี้ ค่อยๆเดินนะ
โยก
แขกเข้าไปในงานเรียบร้อยหมดแล้วนะลูกหมู
โอเคหยก แกนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ support ฉันทุกอย่างเลย ฉันเกรงใจแกจัง
ไม่เป็นไรลูกหมู แค่นี้เอง
ลูกหมู ปีเตอร์ ฉันว่าถึงเวลาที่เจ้าบ่าวต้องเปิดหน้าเจ้าสาวแล้วนะ
ใช่ใช่เปิดเลยสิ เปิดเลย
ขออนุญาตนะครับ คุณเจ้าสาว
เฮ้ย
อะไรวะ เธอเป็นอะไร
หน้าเธอลูกหมู
หน้าฉันทำไมหรอ
ก็ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนายหยกทำไมเธอถึงแต่งหน้าลูกหมูแบบนี้ เธอมีฝีมือมากกว่านี้ไม่ใช่หรอ หรือว่าเธอจะแกล้งลูกหมู
อะไร ฉันไม่ได้แกล้งสักหน่อย ฉันว่ามันน่าจะเป็นที่เครื่องสำอางมากกว่า บางทีมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่าง ระหว่างเครื่องสำอางกับหน้าลูกหมู มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ว้า หน้าฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หยก เธอมีอะไรในใจหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนี้
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำอะไร ลูกหมูเขาเป็นเพื่อนฉัน ฉันจะแกล้งเขาทำไม เธอเชื่อฉันนะลูกหมู
ผมก็คิดแบบหยกนะลูกหมู หยกเขาไม่แกล้งคุณหรอก แล้วอีกอย่างหน้าคุณมันก็ไม่ได้เละเทะขนาดนั้น ว่าเธอก็เวอร์เกิน
ลูกหมู เธอไม่ต้องซีเรียสนะ คนอย่างเธอจิตใจดีมีเมตตา เธอสวยที่ใจอยู่แล้ว
แต่ปล่อยไว้แบบนี้ มันจะไม่ดีกับลูกหมูนะ ปีเตอร์หยก ปีเตอร์ นายเป็นเจ้าบ่าวของลูกหมู นายทำอะไรสักอย่างสิ
เธอจะอะไรขนาดนั้น หน้าลูกหมูเขาก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นดูไม่ได้ หลังแต่งเสร็จจบงานไปล้างออกมันก็ยังไม่สาย ลูกหมู คุณอย่าไป panic คำพูดของวาเลยนะ
ว้า ถ้ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่เป็นไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันดีกว่าปะ
ไม่ได้นะลูกหมู เธอจะเข้าไปในงานแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
โอ้ยว่ะเจ้าสาวเขายังไม่เดือดร้อน เธอเป็นแค่คนนอก จะมาเดือดร้อนแทนทำไม ลูกหมู ฉันว่าเธอไปแต่งงานกับปีเตอร์ให้มันจบๆเถอะนะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโครงการคอนโดกันต่อ
ลูกหมู คุณไม่อยากแต่งงานกับผมเหรอครับ
อยากสิคะปีเตอร์ แต่ว่า ตอนนี้ลูกหมูเริ่มไม่มั่นใจ
เป็นเพราะเธอเลยว่าที่เธอมาพูดจาให้ลูกหมูกังวลแบบนี้ เพราะเธอจะเอาดีเข้าตัว อยากให้ลูกหมูยกงานให้ใช่ไหมล่ะ
ฉันว่าใช่แน่ๆ หัวหมอจริงๆ ผู้หญิงคนนี้
ไม่ใช่นะหยก ปีเตอร์ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันจะได้งานหรือไม่ได้งาน มันต้องมาจากความสามารถ ไม่ใช่วิธีสกปรก
หืมดีว่ะ
พวกเธออย่าทะเลาะกันเลย เอาเป็นว่า ตอนนี้พาฉันไปล้างหน้าก่อน โอเคไหมปีเตอร์
มันเสียเวลา ลูกหมู คุณสวยมาก คุณอย่าไปฟังคำเยวา
จริงลูกหมู ฉันต้องขอโทษด้วยนะ เธออาจจะไม่ได้สวยในแบบฉบับเจ้าสาวทั่วไป แล้วฉันก็อาจจะเผลอไม่ได้สนใจเรื่องเครื่องสำอาง เธออย่าถือสากันเลยนะ
เธอไม่ได้เผลอหรอกหยก เธอตั้งใจต่างหาก
ลูกหมู
หมายความว่ายังไงอะลูกหมู เธอพูดเรื่องอะไรอะ
นั่นสิ
ไม่ต้องมาทำเป็นไขสือหรอก ลูกหมูกับฉัน รู้ทุกอย่างหมดแล้ว
เป็นอะไร ทำไมไม่ยิ้มให้ผมเลย
ไม่ต้องมาพูดหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงหยกด้วยหยกไม่ใช่เจ้าสาวของคุณนะ
โอ้โอ้ งอนผมเหรออย่าหึงผมเลยนะ นะนะคนสวยของผม
สวยแต่คุณก็ไปแต่งกับยีลูกหมู
เธอวางไว้ตรงไหนแล้วลูกหมู
ฉันไม่แน่ใจว่าเอาไว้ในห้องนอนหรือเปล่าอ่ะ
โธ่หลังแต่งงานพอจดทะเบียนสมรสกันเสร็จผมก็จะหาเรื่องหย่า ถ้ามันไม่ยอมผมก็จะต้องเด็ดขาด ทีนี้เราก็จะได้ทั้งงานทั้งมรดกเลยนะ
แน่นะปีเตอร์
แน่สิ ผมรักคุณคนเดียวนะหยก ไม่งอนผมนะ
ก็ได้ค่ะ จบงานแต่งเราไปฮันนีมูนกันนะคะ
ลูกหมู เธอได้ยินอย่างที่ฉันได้ยินไหม
ได้ยิน แล้วฉันก็รู้ด้วย ว่าหยกมันไม่หวังดีกับฉันตั้งแต่แรก
เธอรู้แล้วทำไมเธอถึงไม่บอกจะไปทำดีกับหยกทำไม ลูกหมู หยกมันแกล้งแต่งหน้าเธอให้เละด้วยอะ
อันนั้นฉันก็รู้แล้ว
รู้ได้ยังไง
ก็ฉันมองเห็นตั้งนานแล้วนี่
เธอกลับมามองเห็นแล้วเหรอลูกหมู เธอไม่ได้ตาบอดแล้ว
ใช่ แต่เธอกับฉันเล่นตามน้ำไปก่อนนะ อย่าเพิ่งบอกใครแล้วก็ทำเป็นไม่รู้
ได้
ลูกหมูคือพวกเราไม่ได้ตั้งใจอะพวกเราขอโทษได้ไหม
นะลูกหมูนะให้อภัยพวกเราเถอะ
ฉันไม่ให้อภัย แล้วฉัน ก็จะยกเลิกงานแต่งแล้วฉันก็ขอให้ชีวิตคนเลวๆอย่างพวกเธอล่มจม ไป ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้นะพวกคนไร้จิตสำนึก
ลูกหมูแล้วงานล่ะเธอไม่ให้ฉันเหรอ
ฉันไม่ให้เธอหรอกฉันให้วา ยินดีด้วยนะวาไว้เดี๋ยวเรานัดคุยกันทีหลังนะ
ขอบใจมากนะลูกหมู
ลูกหมู ผมรักคุณนะ ผมเลิกยุ่งกับหยกก็ได้เรามาแต่งงานกันต่อเถอะนะ
ไม่ ถ้าเลือกแล้วก็ไปให้สุดแมงดา
ไม่ต้องเสียใจนะลูกหมู ถ้าคนคนนั้นรักเธอจริง เขาจะไม่มีวันนอกใจเธอเด็ดขาด เพราะการนอกใจเป็นเรื่องที่น่าละอายที่สุด ไปกันเถอะลูกหมู
อืม เท่มากมั้ง
ผีเน่ากับโลงผุ
ลูกหมูกลับมาก่อนฉันขอโทษ
ลูกหมู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก